คันสิเว้าถึงอาหารบ้านเฮาก็มีหลากหลายเมนูที่เป็นที่ยอมรับและนิยมกินกันแทบสิทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยก็ว่าได้หนึ่งในเมนูนั้นก็คือไก่ย่างส้มตำซึ่งบ่ว่าพื้นที่ใดๆก็มีให้หากินได้เป็นที่ชื่นชอบว่าแซ่บหลายๆซึ่งบางครั้งก็ยังเห็นฝรั่งบางคนนั่งกินข้าวเหนียวส้มตำและไก่ย่าง คันสิเว้าถึงไก่ย่างแล้วทุกทุกท่านก็คงสิฮู้ดีว่าไก่ย่างวิเชียรบุรีก็เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนคงสิบ่มีไผปฏิเสธในความแซ่บขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองบ่ว่าสิไปทางใดของประเทศก็มักสิเห็นป้ายไก่ย่างวิเชียรอยู่เสมอๆตลอดแนวทาง ความนิยมนี้บ่แม่นเกิดขึ้นจากการตลาดหรือกระแสแฟชั่นหากแต่เกิดจากรสชาติที่โดดเด่นซึ่ง